สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมงคลโชค89ครับ มื้อนี้ผมก็มาอยู่ที่วัด ดงนาเพลินนะครับ ซึ่งพระอาจารย์เพิ่นก็ บอกหวย27ถูกนะครับ แล้วก็เป็นตัวกลับของเพิ่นครับ มันก็ออก72นะครับ ท่านผู้ชมครับ เหตุผลที่ผม มาทำคลิปนี้ก็ย้อนเลข27แล้วครับ ถ้าท่านใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนนะครับ จะไม่พลาดโอกาสอันสำคัญในคลิปเด็ดๆคลิปดีๆต่อไปนะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับ เพิ่นให้เลขชุดก้อนไว้นะครับ ก็คือ835นะครับ แล้วก็58นะครับ แล้วก็ตัวกันคือ38นะครับ ท่านผู้ชมครับ ในตัวเลขชุดก้อนนะครับ เพื่อนก็ว่าฝันดีแล้วเพื่อนก็มาเสี่ยงอีกครับ ซึ่งการเสี่ยงของเพื่อนนั้น ก็มีเลข อยู่3ชุดกัน นะครับ ก็คือ835 738แล้วก็35ครับ เพื่อนก็ว่าเพื่อนฝันดีเช่นเคยแหละครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ เป็นเหตุผล ที่ผมมาตามนะครับ เพื่อนก็โทรศัพท์ไปบอกนะครับ ถ้าเพื่อนฝันดีฝันหยังเพื่อนก็สิบอกครับ แล้วก็ให้มาถ่ายทำ เพื่อเพื่อนจะได้สร้างวัดสร้างวาให้มันเสร็จสักทีหนึ่งครับ ก็คือ น้ำ ระบบน้ำครับ ระบบไฟฟ้ายังทันได้มีครับ แล้วก็ศาลาวัดก็ยังบ่มีครับ ตอนนี้ก็กำลังทำศาลาวัดอยู่ครับ ซึ่งก็ได้ถมแต่ดินไว้ ยังไม่มีเงินที่จะสามารถเทคอนกรีตได้ครับ นะครับท่านผู้ชมครับ จึงอาศัย ผู้มีจิตใจศรัทธาครับโอนเงินให้เพิ่น ร่วมทำบุญ นะครับครับคนละ5 บาท 10 บาทไปนะครับ ซอย ค่า เกี่ยวกับน้ำประปา ครับ คนละเล็กคนละน้อยนะครับ รวมทั้งสารวัตร แล้วก็ ระบบไฟฟ้าครับ ก็คงจะใส่พลังงานแสงอาทิตย์แล้วครับ เพราะว่าสายไฟคงจะบ่ถึงครับ ก็ใส่งบก็บ่มากปานใดหรอกครับ ซอยกันคนละเล็กละน้อยก็คงจะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับ ทีมงานของพวกผมก็จะทำแบบนี้แหละครับ จะช่วยวัดนั่นวัดนี้ไปครับโดยอาศัย ผู้ละ5 บาท 10 บาทนี่แหละครับ โอนมาซอยกันอาศัยหลายๆคนนะครับเนาะ FC ท่านใด มีจุดประสงค์ที่จะร่วมทำบุญณวัดแห่งนี้นะครับ ก็โอนเงิน ปัจจัยเข้าบัญชีของพระอาจารย์ได้ครับ ก็บัญชีก็อยู่ในคลิปก่อนนะครับ คลิปนี้ผมบ่ได้ถ่ายลงนะครับท่านผู้ชมก็ไปดูคลิป ก่อนได้เลยครับ นี่ครับเหตุผลที่ผมมาถ่ายทำ ก็เพื่อ บูรณะวัดสร้างวัดให้สำเร็จนะครับ ส่วนที่ได้ตัวใด ผมก็บ่ฮู้คือกัน นะครับส่วนมากจะสำเร็จครับ อย่างเช่นวัดปู่ถมดินจังซี่ก็ เอาจนแล้วนะครับ จังใดก็เอาจนแล้วครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นรูปร่างขึ้นครับ เมื่อผมซอยวัดต่อไป วัดใดวัดหนึ่งแล้วผมก็จะไปช่วยวัดอื่นครับทีมงานของผมจะทำอย่างนี้ครับ ไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้ก็มีวัดถมดินนะครับวัดปู่ถมดิน แล้วก็ วัด เอียงก็วัด787ครับวัดปู่ขาลาย787นะครับก็เชิญชมคลิป ของผมได้เลยครับ
โทรศัพท์ใหม่ๆซ่องเคียง
บ่
<laughs> ฝันดีเขาเจ้าก็ว่า อยู่แล้วล่ะเลขได้เสียงว่า
อืม
เออ
ซื้อแล้ว
เชิญ
เสียงตัวเดียวบ่ครับเสียงสองตัว เสียงเบิดเลย
เสียง หนึ่งสองสามตัว
โอ้ต้องอยู่ในหันแหล้วเนาะครับเนาะ
แต่ว่านี่มันอยู่ในนี่บ้านเลขที่บ้านเด้อ40บ้านเลขที่บ้าน40ทั้งสองเครื่องก็รถ
เออ
บอกว่าให้บอกปู่บอกย่าก่อนเด้อนี่หยัง
ครับ
หาวันที่เก้านำวันที่เก้าก็ เพิ่นจะมาร่ำบวงสรวง
โอ้
มาร่ำถวาย
ครับ
ย่า
ครับผม
มากับร่างทรงเพิ่น ผีกัน
ย้ำความฝันอีกจักบาทเลยนะอาจารย์ผมฟังบ่ทันมื้อนึง
วันว่า ฝนตกพายุแห้งแห้ง
ครับผม
แห้งจนเฮี้ยนโคน เฮี้ยนยุบบุบลง
อืมครับ
บาดมีโยมแม่มีหยังมีเอื้อยมีอ้ายอยู่หั่นนอนในเฮี้ยนตายเบิด
ครับ
ตายเบิดบาดนี้ก็เลยอั่น ตายเบิดก็เลยอั่น ผมก็เลยไปดึงไม้ดึงหลังกะสีดึงหยังออกมี แตะเลือดแต่หยังเต็มอยู่ เพราะศพก็เห็นแน่นอนใครลืงลืงอยู่
อายุมาพัด บ้านพังหมดเลย
ครับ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 
โอ้นิมิตดีนิมิตดี
บ้านนี้บ้านเลขที่บ้านนี่บ้านเลขที่บ้านนี่40
ครับผมสวัสดีครับ
40
แต่ว่าเสียงชุดนี้
ไอ้
เสียงด้วยมือซักผ้าหลอกหมดแล้ว
กันพอดีอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึง
ครับ
เดี๋ยวจะลงมานับกัน
เตรียมตัวกันที่
ท่านหกตัวไปนี่ท่านเจ้ามานั่งหกตัวไป
ใช่ก่อน
ท่านเขาเจ้าท่านเลขหกตัวเขาเจ้ามานั่ง
เขาเจ้าว่านางเมื่อใดปู่
เอาไหม
ไกล่ะเขียนเขียนเขียนสั่น
โอ้เขาเจ้ามา
เขาเจ้ามานั่งเมื่อใดอาจารย์
มวนหมู่บ้านนี่บ่ฮะ เอาว่านเอาไปที่นึงหน่อยไหม
บ่ท่านได้ดีค่ะ
บ่
ป
อาจารย์
แล้วครับ
าด
มีแต่ผมครับผมได้ไปแล้ว
เออ
เอาครับ
ได้ดีคักได้ดีเนี่ย
บ่เขาเจ้ามานั่งหกตัวผู้ใดมานั่งอาจารย์
นี่ก็งามงาม758ถ่ายมันเข้ากันอยู่นี่ล่ะ
บ่ว่าเพิ่นผู้ใดมานั่งซั่นดอก
58
ผู้ใดเป็นผู้มานั่งดอก
58 58 ผมบ่มีอะไรอยู่นี่ผมบ่ได้เขียนใส่
ได้นะครับอาจารย์
ไผมานั่งก่อนค่ะอาจารย์ค่ะ
มาแต่ทางหุ่นล่ะกลุ่มเพราะว่าปีพุ่นล่ะ
เออได้หกตัวเลยบอกค่ะอาจารย์
เขาเจ้า
เดี๋ยว
โอ้เขาเจ้าถ่า YouTube ชุดหนึงออกนี้เขาเจ้าบ่อยากเข้ากล้องเขาเจ้า
อืม
อืม
ผมก็ว่าเพิ่นคือบ่เมื่อเพิ่นคือมาอยู่โดนแล้วว่าซั่นเด้เพิ่นก็บ่บอกผมเด้ว่าเป็นพระเป็นผู้มาเอาเลขเขาเจ้าก็บ่บอกว่าหยังผมดิ มานี่ ผมก็ยังก็ถามว่าพ่อเฮ็ดหยังคืออยู่โดนแล้วบ่ฮ้อนว่า พ่อสิมันอันพวกโยมแม่สิมานั่งอยู่ว่าซั่น
อืม
นั่งก็นั่งอยู่ปากสร้างนั่นล่ะ ได้มันอยู่หม้องสวยๆดิ
อืม
มื้อเช้าก็มีมาดิเดี๋ยวนี้รอบหนึงน่ะ
บ่
ตัวเก่า28
28
ตัวเก่า
อืมอันเลขหกตัวตัวใดอาจารย์
เลขงานเลขเขาเจ้ามาก็28
เพิ่นไปนั่งเอาอยู่ไสอยู่สร้างบ่
นี่อยู่ปากสาย
โอ้อยู่สร้างแซงอยู่เทิง
นี่บ่อาจารย์ตัวไม้บ่นี่ตัวเพิ่นนั่งได้ที่นี่ครับ
นี่ 6 ตัวได้6ตัว
หกตัวเลยติ
เมื่อใดอาจารย์นี่เมื่อใดเพิ่นนั่งนี่
มือบนมือว่านก่อน
บ่เมื่อวานนี่ครับ
เปิดใจกว้างคือดอกผู้ใดอยากได้ก็ได้เพราะว่า
เออเอา
บ่เข้าชุดหนึงก็ต้องเข้าชุดหนึง
มันได้หลายเนาะอาจารย์เนาะ
บ่ได้ว่าเพิ่นนี่
อันนี้พวกมานั่งมาจากทางไสกอบอาจารย์
มาจากกลุ่มเพราะว่าปี
มาจากกลุ่มพม่านั่งได้หกตัวเลยบ่
ครับได้6ตัวมาจากกลุ่มเพราะว่าปี
มีสองตัวเพิ่นตัดออกมาให้บ่
ร่างทรงสองร่างทรงผู้หญิงสองคนนั่งพร้อมกัน
โอ้
ว่าในแดดวันนี้มันนั่งเรียนแมบแมบ
มันก็ตัวเดียวกันครับอาจารย์ฝันตัวสั่น
ตัวเดียวกันเนี่ย
835ของอาจารย์
ครับอันนี้มันโมแมนมัน 758
อันนี้มัน 758
เอาก็มันก็ 5885
758
958 เด้
มันก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกัน
ในตำแหน่งเดียว
มันอยู่สับตำแหน่งซื่อๆแต่ว่ามันตัวเดียวกัน
ครับครับครับ
อัน40มันยังหาอาจารย์นะ
ปีศูนย์นี่ที่แม่นเลขที่บ้านฝันยังว่าฝันยังว่าฝันคักฝันเนี่ย
อ๋อ
นอนบ่หลับเบิดขึ้นเดี๋ยวได้มานอนอยู่นี่เนาะ
โอ้เลขที่บ้าน
ฝันว่าพายุพัดเฮียนค่ะ พายุพัดเฮียนหลังใหญ่อยู่ในบ้านมันยุบลงทับคนอยู่เฮียนตายเบิด
อืม
ผมไปดึงทั้งดึงทั้งรื้อสังกะสีไม้ออกนี่นี่
อืม
ทั้งดึงทั้งสังกะสีไม้ออกเห็นศพนอน ใครลิงลิงจะศพใหญ่ศพอ้าย
อืม
วันนี้ก็เล่นเลขที่บ้าน40
รับเสียบ่
โทรศัพท์ล้วน
โทรศัพท์อ้างดูของฉันจะถึกเตะกันข้อที่
ใหม่ๆเนี่ยใหม่ๆอยู่ โทรศัพท์ใหม่ๆอยู่
โอ้ของใหม่มันมักเป็นตัวมันล้วนจ้ะ
เออของมันเป็นมันล้วน อืม
อ่ะโอเค
อืม
40
ใช่คลิปแล้ว
เอา
ครับ สรุปแล้ว เลขแนวทางของ พระอาจารย์ดงนาเพลินนะครับ ที่เบิ่นเสียงนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับ ก็จะมี835 735นะครับ แล้วก็35เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันดีครับ พายุพัดบ้านครับบ้านเลขที่เพิ่นครับ ก็จะเป็น40นะครับ ส่วนตัวเดิมที่เพิ่นเสียงนะครับ ก็คือ835แล้วก็58นะครับ แล้วก็38เป็นตัวรองนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขอให้ท่านนำไปพิจารณาให้ถ้วนที ก่อนที่ตัดสินใจลงทุนนะครับ แอดมงคลโชค ช่องของผม ก็เพียงเป็นแนวทางนะครับการลงทุนเป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งครับ ถ้าเสียเงินเสียทองไปแล้วก็อย่าว่ากันนะครับ อันนี้ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมครับแต่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามครับกดกระดิ่งเพื่อคอยแจ้งเตือนครับ จะไม่ได้พลาดโอกาสอันสำคัญสำคัญนะครับ สำหรับตัวเลขในคลิปนี้ก็มีตัวเลข6ตัวด้วยนะครับ แล้วก็มี28มาด้วยครับ ซึ่งผู้อื่นเป็นผู้เอานะครับสำหรับ พระอาจารย์ ก็จะเน้นที่835 738 35แล้วก็40ครับ เท่านี้แหละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปของผม มาโดยตลอดครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ